ไก่เดือยทองเล็งฉุดคูดูสแข้งเป้าหมายเสริมเกมรุก เดอะเทเลกราฟสื่อของเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมทลายคำสั่งห้ามซื้อนักเตะกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบไม่เป็นทางการซึ่งยาวนานกว่า สิบสี่ ปี หลังแสดงความสนใจโมฮัมเหม็ดคูดูสปีกจอมเทคนิค คูดูสถูกระบุว่าเป็นแข้งเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของสเปอร์ที่มองว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลได้ในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งออปชั่นดังกล่าวจะหมดลงในช่วง สิบ วันแรกของเดือนกรกฎาคมสเปอร์สนใจในตัวไบรอัน เอมเบอร์โม อองตวนเซเมนโย และเอเบลิชีเอเซ่ แต่คูดูสน่าจะเป็นคนที่โทมัสแฟรงค์อยากได้ตัวมาเสริมทัพมากที่สุดในเวลานี้ ขุนค้อนพร้อมขายสตาร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีออกไป เพื่อช่วยพยุงการเงินของสโมสร และสร้างทีมใหม่ภายใต้แกรมพอตเตอร์ โดยเชื่อว่านักเตะก็พร้อมย้ายข้ามฟากในลอนดอนเช่นเดียวกัน และหากย้ายมาไก่เดือยทองจริง จะทำให้คูดูสเป็นนักเตะคนแรกที่ย้ายโดยตรงระหว่างทั้งสองสโมสร นับตั้งแต่ที่สกอตต์พาร์เกอร์เคยทำเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งนี้แดเนียลเลวีประธานของท็อตแนมฮอสเปอร์เคยห้ามเอมานูเอล อาเดบายอย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดในอีก สี่ ปีถัดมา และทั้งสองสโมสรไม่เคยทำธุรกิจร่วมกันอีกเลย นับตั้งแต่ดีลของพาร์เกอร์ ด้านเชลซีสนใจคูดูสเช่นเดียวกัน แต่พวกเขาก็กำลังจะได้ตัวเจมี่กิตเทนส์มาเสริมแนวรุกเพิ่ม